รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เธอรู้บ้างไหมสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเราก็คุ้นเคย แต่พอเฉลยลงเอยว่ามันไม่มีแค่เรื่องเดียว หลายสิ่งหลายอย่าง สร้างสรรค์จากฝันเพียงหนึ่งเดียว Morning Story Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
สนับสนุนโดย Magic Farm Fresh
น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยน้องเมย์ไปไหนเนี่ยสายแล้วนะ
เนี่ยสายแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมรอ
แอบหนีเที่ยวแน่เลยเนี่ยหรือแอบกินขนมแน่เลย
ฮัลโหลฮัลโหล
มาแล้วมาแล้ว
ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ วันนี้รู้สึกดีบอกไม่ถูกเลยอะแป๊บนึงนะขอหาของก่อน
นี่มันคืออะไรอะน้องเมย์
นี่นะคะเป็นเทรนด์สุดชิคจากแดนกิมจิเลยค่ะ
โอ้โห อะไรกันคะนี่คิดขนาดเอาถุงขนมมาทำเป็นกระเป๋าอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วละค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Morning Story เรื่องดีๆยามเช้าค่ะ
Morning Story เรื่องดีๆยามเช้าค่ะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรานะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งโดยประมาณค่ะ
คุณผู้ชมสามารถส่งเรื่องราวดีๆเข้ามาหาเราได้ทาง Instagram และ Facebook ของ Morning Story ได้ค่ะ
และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นเรื่องดีๆยามเช้า ที่เราจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับขนมให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ นี่ค่ะ ที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะ เขาเรียกว่าควาบังนั่นเอง
แบบนี้เนี่ยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
บัง
จุดกำเนิดนะคะ มาจากนักเรียนเกาหลีที่น่ารักน่ารักวัยใสเขาได้ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเอาถุงขนมขบเคี้ยวต่างๆเนี่ยมาประดิษฐ์ประดอยเป็นกระเป๋าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เห็นอย่างนี้แล้วเด็กวัยรุ่นไทยน่าจะต่อยอดนะคะคิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้แน่นอน
ก่อนต่อยอดขอทานก่อนได้ไหมคะฉีกเลยค่ะ
ขายค่ะคนละห่อสองห่อสนใจไหมคะ
โอ้ยขายอีกแล้วค่ะ เอยไม่เอาค่ะ เอยจะเอาของฟรีเท่านั้น
เอาละ
ใช
ค่ะ
ค่ะ แล้วน้องเอ๋ยกับพี่เอมม่ามีเรื่องดีๆอะไรจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังบ้างคะ
มีแน่นอนนะคุณผู้ชมคะกับช่วงเรื่องดีๆอยากเล่าค่ะ
เรื่องดีๆอยากเล่าค่ะ
เรื่องดีๆ อยากเล่า
พี่เอมม่าค่ะ ถ้าพูดถึงขนมพี่เอมม่านึกถึงขนมอะไรคะ
แหมน้องเมย์น้องเอ๋ยสวยแบบสาวพระตะอย่างพี่นะคะพี่นึกถึงขนมกุหลาบจามูของอินเดียค่ะซึ่งก็หาทานได้ที่ย่านย่านหนึ่งในเขตกรุงเทพเรานี่แหละค่ะ
โอ้โห ชื่อแปลกมากเลยค่ะพี่เอมม่า มันคือขนมอะไรอะคะ
จะเป็นขนมอะไรนะคะรสชาติจะอร่อยอร่อยแค่ไหนแล้วก็มีขายอยู่ที่ไหนนะคะน้องทั้งสองคะตามพี่มาดูเลยค่ะ
ไปดูเลยค่ะ
หากใครคิดที่จะลิ้มลองขนมดินแดนภารตะแล้วล่ะก็ ลองแวะมาที่ย่านพาหุรัตสิคะ เพราะที่นี่เป็นแหล่งรวบรวมความอร่อยของบรรดาขนมอินเดียหลากหลายชนิดค่ะ เชื่อว่าถ้าใครมาชิมด้วยตัวเอง จะต้องตะลึงกับสีสัน และก็ความแปลกตาของขนมเหล่านี้ค่ะ รวมถึงรสชาติที่ดูเหมือนว่าจะไม่ซ้ำใครอีกด้วย ตามเอมม่ามาเปิดมุมมองดีๆ กับเรื่องราวของขนมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อย่างขนมอินเดียในย่านแห่งนี้กันค่ะ
ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชมคะร้าน Royal India Restaurant ร้านขนมแห่งแรกแรกของประเทศไทยนะคะ ที่มีความคลาสสิกของกลิ่นอายของขนมอินเดียนะคะ ที่เปิดมายาวนานกว่า 40 ปีค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนจักรเพชรแห่งนี้นั่นเองนะคะ หรือที่เรารู้จักกันดีว่าย่านพาหุรัตของคนอินเดียในประเทศไทยนั่นเองค่ะ
ถึงแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับร้าน Royal India Restaurant นะคะ เดินเข้าในซอยมาไม่ไกลค่ะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีขนมอินเดียรูปแบบหลากหลายเยอะแยะมากมายแล้วก็น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนนี้เอมม่าสั่งมาเพียบเลย แต่ว่าทนความหอมเย้ายวนของขนมอินเดียไม่ไหวแล้วนะคะ เราจะมาสอบถามค่ะ เจ้าของร้านซึ่งก็เปิดเป็นที่แรกค่ะ คุณภาคภูมินั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขนมแต่ละชนิดเนี่ยหน้าตาก็แตกต่างกันชื่อขนมต่างกันไหมคะ
ใช่ครับ ต่างครับ อย่างเช่นอย่างแรกอะนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นกุหลาบชามู ส่วนอีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นลาดู
อันนี้ขึ้นชื่อเลย
ครับผม แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นบัตฟี่
ค่ะ บัฟฟี่ขออนุญาตชิมนิดนึงนะคะเริ่มจากอันไหนก่อนดี
อันนี้ก็ได้ครับลาดูนะครับ
ค่ะ ไม่อยากจะบอกว่าหอมเหลือเกินแล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็นเนยเหมือน butter เหมือนน้ำผึ้งผสมอยู่ด้วยนะคะ
ครับผม ก็เชิญชวนท่านผู้ชมนะครับว่าขนมเรามีหลากหลายนะครับ ลองมาชิมดูว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอยู่ในย่านพาหุรัตน์นะครับ
ค่ะอยากจะบอกว่าความรู้สึกตอนนี้นะคะขอเอาทั้งหมดกลับบ้านและจะเอาไปฝากนะคะทั้งน้องแม็กน้องเอ๋ยน้องยุ้ยแล้วก็น้องเมย์ที่สตูเลยนะคะรับรองนะคะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยจะต้องรักพี่เอมม่ามากขึ้นอย่างแน่นอนเพราะความอร่อยของขนมอินเดียทั้งหมดนี้นะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ภาคภูมิค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
มาแล้วจ้ะนายจ๋าน้องเมย์และน้องเอ๋ยพี่เอาขนมจากรอยัลอินเดียมาฝากด้วยที่พาหุรัตน์เลยนะคะลองชิมดูเลยค่ะ
โอ้โห
นี่เลยน่าทานไหมคะคุณผู้ชมคะ
โอ้ ขอชิมได้ไหมคะ
ทั้งสวยทั้งใจดีเลยนะเนี่ย
อันนี้ ราดูนะคะอันนี้เป็นบัฟฟี่นะคะส่วนอันนี้เป็นกุหลาบจามูที่พี่ชอบไหมล่ะคะลองชิมดูเลยถ้าเกิดใครที่ชอบขนมอินเดียนะคะไปที่ย่านพาหุรัตน์เลยค่ะรับรองไม่ผิดหวังนะคะเพราะว่าต้นตำรับของเขาอยู่ที่นี่ค่ะ
อืม
พี่เอมม่าเขาเอาของอร่อยๆมาให้เราชิมกันแล้วแล้วนุ่งเอ๋ยล่ะมีอะไรมาฝากพี่เมย์บ้าง
แน่นอนค่ะ ขนมของเอ๋ยเนี่ยนะ อร่อยไม่แพ้ของพี่เอมม่าเลย แต่คนที่อาสาจะพาไปชิมก็คือพี่ยุ้ยของเอ๋ยนั่นเอง แต่จะเป็นขนมอะไรนั้น ตามพี่ยุ้ยไปเลยค่ะ
ไปดูเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ยุ้ยพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ย่านแซงแชแมงนะคะเป็นย่านที่ขึ้นชื่อที่สุดของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนั่นเองค่ะอุ๊ยไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชม คือเรื่องของเรื่องเป็นแบบนี้ค่ะ ยุ้ยเองเนี่ยเคยมีโอกาสไปเปิดประสบการณ์ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ค้นพบว่าขนมเอแคลร์เป็นขนมที่ได้รับความนิยมอย่างมากของคนที่นู่นละค่ะ แต่ตอนนี้อิจฉาแทนคนไทยทั้งประเทศจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าเขาได้ยกร้านเอแคลร์นะคะต้นตำรับจากฝรั่งเศสมาไว้ที่ใจกลางเมืองที่สยามพารากอนแห่งนี้แล้ว ทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรตามยุ้ยไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
PASTEL สวัสดีค่ะ มีอะไรช่วยแนะนำไหมคะ
สวัสดีค่ะ มีรสไหนที่จะแนะนำเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อก็จะมีเป็น signature ของทางร้านนะคะ จะเป็นไส้
ค่ะ
dip ครีมอะค่ะ เป็นคัสตาร์ดกับวิปครีมผสมกัน จะเป็นสูตรต้นตำรับมาจากฝรั่งเศสเลยนะคะ
อันนี้นี่เป็นอะไรเอ่ย
เป็นคิวชูค่ะ จะเป็นเนื้อแป้งของชูครีม ด้านในก็จะมีเป็น double cream อะค่ะ จะมีไส้
ค่ะ
signature ของทางร้านเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ละตัวก็รสชาติจะไม่เหมือนกันนะคะ
อ๋อ ต้องบอกว่าเลือกไม่ถูกจริงๆนะคะคุณผู้ชม บอกก่อนนะคะ ยุ้ยเนี่ยขอทำหน้าที่อาสาชิมแทนคุณผู้ชมเลยค่ะแฮเดและนี่นะคะก็คือเอแคลร์และคิวชูนะคะที่เลือกคัดสรรมาให้คุณผู้ชมจากร้าน PASTEL นั่นเองค่ะ ซึ่งเริ่มต้นก่อนเลย เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะมีคำถามแบบยุ้ยว่าเอ๊ะหน้าตาแบบนี้เนี่ยจริงๆ ทานได้หมดทั้งชิ้นหรือเปล่าค่ะ ซึ่งไปแอบถามมาให้แล้วนะคะ ว่าสามารถทานได้ทั้งชิ้นนะคุณผู้ชม ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บริเวณด้านบนนี้นะคะ เป็น white chocolate และ dark chocolate นะคะ และนำมาปริ้นลวดลายให้เข้ากันกับตัวไส้นั่นเองค่ะ แล้วก็ต้องขออนุญาตตายในหน้าที่ค่ะ ยุ้ยทำได้เพื่อคุณผู้ชมนะคะ ขออนุญาตชิมก่อนเลยนะคะ ก็แน่นอนนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมมาชิมกันแบบนี้แล้วเนี่ยตัวยุ้ยเองนะคะ ก็เป็นคนที่หน้าตาดีแล้วก็มีน้ำใจนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวจะนำขนมเอแคลร์แล้วก็คิวชูเนี่ยไปฝากนะคะ ทุกคนที่สตูละกัน โอเคนะ โอเคนะ ไปแล้วนะ ส่วนตอนนี้ขอกินก่อนนะ หน้าที่จริง ๆ เป็นงานในหน้าที่
โอ้โหเดินเข้าไปกัน
พี่ยุ้ยของเอยนะคะ ทั้งน่ารักแล้วก็ใจดีมากเลย ไปกินแล้วก็ซื้อมาฝากด้วยนี่เลยค่ะ คุณผู้ชมดูค่ะ
โอ
ดูเลยว่าน่ากินขนาด
ขอ้ชิ้นนั้นน่ะ
ขอชิมได้ไหมอ่ะ
ไหนอยากกินใช่ไหมล่ะโอเค
ให้พี่เอมม่าก่อนเลยให้พี่เอมม่าลองชิมก่อน
เลือก อยากกินอันไหนอ่ะ
พี่อยากเอาอันนี้น่ารักดีใช
อันใหญ่อันใหญ่นั้น
่
เนี่ย
พี่เอมม่าลองหยิบ
ใหญ่มาก
อันนี้กันแล้วกันกินอันนี้กันแล้วกัน
ไหนลองชิม
อร่อยจริงๆด้วยค่ะคุณผู้ชม
นี่
ขอไปทางนี้แล้วกันนะคะ
เวลากินนะเขาต้องแบบดันออกมา
อย่างนี้ใช่ไหม
แบบดันออกมาอย่างนี้แล้วก็แบบ
อันนี้อะคะ
หอมมากๆเลย
อร่อยอ่ะ
มันดีมาก
อร่อยนะหอมหวานมากเลยพี่เอมม่าคะถ้าพูดถึงขนมทำไมพี่เอมม่าถึงนึกถึงขนมของอินเดียคะ
อร่อยเนาะ ก็ขนมอินเดียเนี่ยเป็นขนมที่หาทานยากค่ะน้องเมย์น้องเอ๋ยและที่สำคัญนะกรรมวิธีการผลิตเนี่ยก็ทำยากเหมือนกันและที่นำมานำเสนอวันนี้เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยตามไปชิมกันที่พาหุรัตน์ค่ะ
ค่ะ อื แล้วน้องเอ๋ยล่ะคะ
ก็อย่างที่พี่ยุ้ยบอกนะคะว่าเอแคลร์เนี่ยเป็นของที่คนฝรั่งเศสเนี่ยโปรดปรานมากเลย
ค่ะ
แล้วถ้าคนไทยอยากจะกินเนี่ยโอ้โห ถ้าต้องบินไปกินถึงฝรั่งเศสมันก็เสียเวลาใช่ไหมเสียอารมณ์อ่ะรอคอยนาน
ใช่
ก็นี่ไงคะเขาก็เลยมาเปิดอยู่ที่ใจกลางกรุงเทพแล้ว ถ้าอยากกินก็ง่ายนิดเดียวขับรถไปได้กินเลย
เอาละค่ะ ขนมของทั้งสองคนอร่อยถูกใจเมย์มาก ๆ เลยค่ะ ได้ชิมขนมต่างชาติถึง 2 ประเทศนะคะ แต่มีขนมหนึ่งค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือขนมประจำชาติไทยของเรานั่นเอง เพราะว่าเป็นขนมที่อร่อยและมีเสน่ห์มาก ๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของขนมไทยกันนะคะ จะเป็นยังไงนั้นติดตามในช่วงต่อไปค่ะ
ติดตามได้ค่ะ
ขอกินให้หมดทั้งโต๊ะเลยนะ
ก็อยากทำให้ขนมไทยเนี่ยทัดเทียมกับขนมฝรั่ง ขนมต่างชาติ ก็เลยอยากทำให้หน้าตามันออกมาร่วมสมัย แล้วก็อินเทรนด์มากขึ้น
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
ไอเอ๋ยดีอยู่ที่ไหนนะ นี่ไงมันอยู่ในอาหารทะเล
มีอยู่ในเกลือบริโภค เสริมไอโอดีนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็
ในแกงจืดชามนี้ด้วย
ใส่ใจเรื่องคุณค่าไอโอดีน ต้อง
เกลือปรุงทิพย์
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
โลตัสโลตัสน่องไก่เคี้ยวมันสะใจ ซื้อน่องไก่สิบึ้ม
อร่อยไม่เหมือนใคร โลตัสขนมน่องไก่ตราดอกบัวใหม่อร่อยทั้งสามรส
ผมเติมน้ำยาแอร์มาเป็นพันๆครั้ง ซ่อมน้ำหยดมาเป็นร้อยๆเครื่อง ผมพร้อมจะทำทุกที่ ยกเว้นที่เดียว บ้านผมเอง ล้างอย่างเดียว ไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนเที่ยวงานคืนสุขทันทีเที่ยวฟรีสวนสัตว์ ชมชิมแชะที่สวนสัตว์ดุสิต สวนสัตว์เปิดเขาเขียว สวนสัตว์เชียงใหม่ สวนสัตว์นครราชสีมา สวนสัตว์สงขลา สวนสัตว์ขอนแก่น และสวนสัตว์อุบลราชธานี เชิญเที่ยวฟรีสวนสัตว์ใกล้บ้านคุณ 11 กรกฎาคมนี้สำหรับโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์จะจัดงานล่วงหน้าวันที่ 5 กรกฎาคม 2557 อย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะ
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ากรุงเทพมหานครประสบกับปัญหาน้ำเน่าเสียมานานเท่าไหร่แล้ว
ไม่ทราบครับเกิดมาก็เห็นแล้วครับ
ผมยังไม่เคยเห็นมันใสเลยครับ
ร่วมกันคืนคลองใสให้กทม องค์การจัดการน้ำเสียกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ผมเลือกไม่ได้ที่ต้องมาเติมน้ำยาแอร์ตอนคุณกินข้าว แก้แอร์เสียงดังตอนคุณจะนอน ผมเลือกไม่ได้ เพราะผมไม่ได้เลือกแอร์ให้คุณตั้งแต่แรก แล้วช่างเลือกอะไรอ่ะ ล้างอย่างเดียวไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
Morning Story.
สนับสนุนโดย เกลือปรุงทิพย์
พี่เมย์ค่ะ ขนมไทยชิ้นเนี้ยเรียกว่าอะไรคะ
เรียกว่าขนมจ่ามงกุฎค่ะ
อืม แล้วอันนี้ล่ะคะเนี่ยค่ะอันเนี้ย
เรียกว่าขนมเสน่ห์จันทร์ค่ะ
แล้วชิ้น
พอก่อนค่ะน้องเอ๋ยถามเยอะขนาดนี้ขี้สงสัยนะเนี่ยเรา
เอา
ถ้าน้องเอ๋ยสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของขนมไทยขนาดนี้นะ พี่เมย์ได้เชิญเจ้าของร้านขนมไทยสุดสวยมาที่ห้องรับแขกของ Morning Story ของเรานะคะ
โอ้โห
ไปพบกับเขาในช่วง
เรื่องดีๆอยากคุยค่ะ
เรื่องดีๆ อยากคุยค่ะ
เรื่องดีๆ อยากคุย
จากที่ปรึกษาการตลาดสู่เส้นทางการเป็นเจ้าของธุรกิจขนมไทยได้อย่างไร คงต้องให้คุณเขมจิราอินทปันหรือพี่ปรางสุดสวยของเรานะคะ เป็นเจ้าของร้านขนมไทยบ้านขวัญ อธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับขนมไทยให้เราฟัง สวัสดีค่ะพี่ปราง
สวัสดีค่ะ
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 พี่ปรางคะเมื่อสักครู่ค่ะเมย์และน้องเอ๋ยพูดถึงขนมไทยที่ชื่อว่าขนมเสน่ห์จันทร์และขนมจ่ามงกุฎซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นขนมโบราณที่หาทานได้ยากมากๆเลยนอกเหนือจาก2ชนิดนี้แล้วเนี่ยมีขนมประเภทอื่นอีกไหมคะ
ค่ะ จริงๆยังมีขนมไทยที่หาทานยากอีกหลากหลายประเภทนะคะที่คนส่วนใหญ่เนี่ยก็ลืมเลือนกันไป
ค่ะ
ไม่ทราบน้องๆพอจะรู้จักขนมประเภทไหนบ้างคะตอนนี้
ค่ะ ก็แค่ขนม
เรารู้จักแค่แบบลูกชุบ
ลูกชุบใช่ขนมชั้น
ขนมชั้น
ขนม
ประมาณนั้น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชั้นอย่างเช่นสัมปนีอะค่ะก็จะเป็นขนมหาทานยากมีเทียนสะบัดงาอย่างที่บอกมีจ่ามงกุฎค่ะแล้วก็จะมีอีกหลากหลายตัวเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วขนมไทยกับคนไทยเป็นของคู่กันยังไงอะคะ
ค่ะก็ขนมไทยนะคะจริงๆแล้วก็เป็นของคู่กับคนไทยเพราะว่าขนมไทยเนี่ยเป็นวิถีชีวิตของคนไทยนะคะซึ่งอยู่กับคนไทยมาช้านานเป็นศิลปะวัฒนธรรมของคนไทยนะคะที่สืบทอดกันมาเป็นภูมิปัญญาของคนไทยค่ะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
จริงๆขนมไทยก็เหมือนเป็นตัวตนของคนไทยนั่นเองอะค่ะ
พี่ปางคะจุดเริ่มต้นที่มาทำธุรกิจเกี่ยวกับขนมไทยอะค่ะเริ่มได้ยังไงคะ
ค่ะจริงๆแล้วธุรกิจขนมไทยนะคะเริ่มตั้งแต่สมัยคุณแม่เมื่อ30ปีที่แล้วแล้วค่ะค่ะก็คุณแม่จริงๆเป็นคนชอบศิลปะชอบวาดรูปชอบทำอาหารค่ะก็เลยเปิดร้านขนมไทยเมื่อ30ปีที่แล้วค่ะเริ่มต้นเนี่ยคือเปิดที่เชียงใหม่ค่ะแล้วก็
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม
พี่ก็นำมาเปิดขยายสาขาต่อที่กรุงเทพค่ะ
เริ่มมาทำธุรกิจเต็มตัวค่ะเรามองเห็นคุณค่าของขนมไทยยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ จริงๆขนมไทยเนี่ยมีเสน่ห์แล้วก็เป็นของที่ต้องอาศัยใจทำใจรักเลยแล้วก็ต้องใช้ความอดทน
ค่ะ
ค่ะต้องใช้ความพยายามในการทำเพราะว่าขั้นตอนรายละเอียดในการทำเนี่ยมีเยอะมากค่ะแล้วก็ไหนจะต้องทำประณีตแล้วก็ใช้ความละเอียดนะคะในการตกแต่งให้สวยงามด้วยค่ะ
ทำไมพี่ปรางถึงมีความคิดแหวกแนวแล้วก็แปลกใหม่มากๆเลยในการทำขนมไทยสไตล์
ค่ะ
in trend แบบนี้ค่ะ
ค่ะจริงๆต้องเริ่มกลับไปตั้งแต่สมัยคุณแม่ค่ะคุณแม่ท่านชอบงานศิลปะท่านก็เลยอยากทำขนมไทยเนี่ยให้มีหน้าตาร่วมสมัยแต่ว่ามีรสชาติที่ยังคงความเป็นไทยโบราณอยู่ค่ะก็อยากทำให้ขนมไทยเนี่ยทัดเทียมกับขนมฝรั่งขนมต่างชาติก็เลยอยากทำให้หน้าตามันออกมาร่วมสมัยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
in trend มากขึ้นก็เลยทำออกมาเป็นลักษณะชิ้นเล็กๆพอดีคำ
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็สามารถใช้ในงานเลี้ยงต่างๆแทนขนมฝรั่งได้ด้วย
แล้วมีขนมไทยอะไรที่ได้รับความนิยมมากๆเลยอะคะมีไหมคะ
ค่ะ อย่างของที่ร้านเนี่ยค่ะก็จะเป็นขนมชั้นเพราะว่าเราทำเป็นดอกกุหลาบ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะแล้วก็จะมีจ่ามงกุฎซึ่งเราประดิษฐ์แบบตามแบบไทยโบราณ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นขนมทองเอกขนมลูกชุบค่ะ
ค่ะ
นอกจากรสชาติที่อร่อยแล้วเนี่ย พี่ปางก็ยังคำนึงถึงพวกแพคเกจจิ้งอีกด้วย
ค่ะ
แอบเห็นว่ากล่องที่เป็นกุหลาบข้างในเป็น
ใช
ค่ะ
อะไรคะใช
่ดูแปลกตา
อันนี้ใช่
่
มากๆ
ไหมคะ
ดูแบบ
เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้จริงๆเป็นกล่องขนมนะคะค่ะ
ถ้าเราวางเฉยๆนี่คือวางโชว์ได้แค่นี้ก็สวย่แล้วเปิด
ใช
ค่ะ
ออกมาเดี๋ยวลองเปิดดูดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไง
ค่ะ
โอ้โห
อยากดูคนเดียวไม่อยากให้ใครดูเลยจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ
รอบๆจะเป็นขนมชั้นดอกกุหลาบนะคะที่บอก
สวยงามมาก
เหมือนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะว่าเป็นขนมที่ได้รับความนิยมมากๆนั่นคือขนมชั้น
ไป ค่ะ
ที่จัดเรียงตัวให้เป็นดอกกุหลาบนะคะแล้วก็มีหลายสีมากๆเลยน่ารับประทานมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญ
หอมไหมคะ
หอมมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่ง packaging เนี่ยค่ะก็จะเป็นทำจากงานกระดาษสาซึ่งเป็นงาน
ค่ะ
handmade สไตล์ไทยๆเหมือนกันค่ะอย่างที่บอกว่า
ค่ะ
packaging เนี่ยเราก็ให้ความสำคัญด้วยเพราะว่าการให้ความสำคัญกับหีบห่อบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็เป็นการสร้างอัตลักษณ์ของสินค้าค่ะแล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าให้กับตัวขนมไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ทำให้ขนมเนี่ยนอกจากหน้าตาสวยงาม หีบห่อสวยงามแล้วอะค่ะมันก็ทำให้คนเนี่ยอยากเอาไปซื้อเป็นของขวัญของฝาก
อ๋อ
ค่ะมันก็เพิ่มมูลค่าให้สินค้าไปด้วยค่ะ
ค่ะ
ถ้างั้นเมย์ขอลองทานได้ไหมคะขอเป็นขนมชั้นเลยละกัน
ได้ยินดีเลยค่ะ <chuckles> ค่ะ
เอาสีนี้เลยนะคะสีที่เข้ากับชุด
เอ้ยขอนี่ลูกชุบแล้วกัน
ได้ค่ะ
โอเค
คือชอบ
เหนียวนุ่มหอมมากๆเลยเป็นกลิ่นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะกลิ่นอัญชันหรืออะไรสักอย่าง
คือแบบ
ค่ะเป็นสีดอกอัญชันค่ะสีธรรมชาติ
หนึ่งใช่ไหมคะ เป็นสีดอกอัญชัน
อร่อยมากเลยใช่ไหมคะพี่เมย์กินไม่หยุดเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะน้องเอ๋ยค่ะ
ค่ะพี่ปรางคะแล้วธุรกิจขนมไทยตอนนี้มันแข่งขันกันสูงยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะถ้าเป็นขนมไทยที่ขายทั่วไปในตลาดซึ่งเป็นลักษณะ ตัดชิ้นๆแบ่งขายเงี้ยค่ะอันนั้นอาจจะ
ค่ะ
ไม่ได้แข่งขันกันสูงมากค่ะแต่ว่าอย่างธุรกิจขนมไทยที่มีลักษณะ in trend ที่มีหน้าตาร่วมสมัยเนี่ยค่ะจริงๆแล้วตรงเนี้ยมันเป็นความยากของการทำขนมก็เลยทำให้คู่แข่งในตลาดจริงๆเนี่ยมีไม่ได้มากแต่ตอนนี้ก็มีเจ้าใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาค่ะ ก็เป็นข้อดีที่ทำให้เราก็ต้องพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ
อืมค่ะ
พี่ปรางคะเมย์อยากให้พี่ปรางเนี่ยฝากเกี่ยวกับเรื่องของขนมไทยให้กับคนรุ่นใหม่ให้ได้รับฟังกันบ้างค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากให้คนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็คนไทยทุกคนนะคะ
ค่ะ
หันมาร่วมกันอนุรักษ์ขนมไทยซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของศิลปวัฒนธรรมไทยนะคะเป็นภูมิปัญญาของคนไทยไม่ให้สูญหายไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยการใช้ขนมไทยมอบขนมไทยในเทศกาลต่างๆนะคะแทนขนมฝรั่งค่ะตรงนี้เราก็ช่วยทำให้ขนมไทยไม่สูญหายแล้วก็อยู่กับเราตลอดไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างที่พี่ปางว่าแหละค่ะว่าเราคนไทยนะคะควรที่จะหันมารับประทานขนมไทยค่ะเพราะว่าขนมไทยเป็นขนมประจำชาติของเรานะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ปรางเขมจิราอินทปันมากเลยนะคะเจ้าของร้านสุดสวยของร้านขนมบ้านขวัญนั่นเองค่ะที่มาให้ความรู้และเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับขนมไทยให้กับเราสองคนและคุณผู้ชมได้รับรู้กันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วช่วงหน้ามาพบกับเรื่องราวดีๆกันต่อเลยค่ะ
กิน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 ขออนุญาตกินนะคะ
พี่ชอบมากเลยอะขนมชั้นน่ะเป็นขนมไทยที่พี่ชอบที่สุดเลยค่ะ
ทำไมคะพี่เอมม่า
ก็เพราะว่าเป็นขนมของฉันไม่ใช่ขนมของน้องเมย์แล้วก็น้องเอ๋ยไงล่ะคะ
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
ผมเติมน้ำยาแอร์มาเป็นพันๆครั้ง ซ่อมน้ำหยดมาเป็นร้อยๆเครื่อง ผมพร้อมจะทำทุกที่ ยกเว้นที่เดียว บ้านผมเอง
ล้างอย่างเดียวไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
ไอเอ๋ยดีอยู่ที่ไหนนะ นี่ไงมันอยู่ในอาหารทะเล
มีอยู่ในเกลือบริโภค เสริมไอโอดีนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็
ในแกงจืดชามนี้ด้วย
ใส่ใจเรื่องคุณค่าไอโอดีนต้อง
เกลือปรุงทิพย์
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
อารมณ์ดีเลยเหรอ
ก็พี่ปอเขาชวนหนูไปบ้านค่ะ
เอ๊ะ ปอเขาชวนพี่
ปอเขาก็ชวนหนูค่ะ
พี่ปอก็ชวนผมเหมือนกัน
ก็ชวนมาดูให้เห็นกับตา ว่าบ้านปอก็ปลูกต้นกระดาษ Double A เพื่อเปลี่ยนคันนาให้เป็นความสุขของหลายคน อ้าวลุง
ไปแล้วไปแล้วเร็ว
Double A กระดาษคุณภาพจากคันนา
ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนเที่ยวงานคืนสุขทันทีเที่ยวฟรีสวนสัตว์ ชมชิมแชะที่สวนสัตว์ดุสิต สวนสัตว์เปิดเขาเขียว สวนสัตว์เชียงใหม่ สวนสัตว์นครราชสีมา สวนสัตว์สงขลา สวนสัตว์ขอนแก่น และสวนสัตว์อุบลราชธานี เชิญเที่ยวฟรีสวนสัตว์ใกล้บ้านคุณ 11 กรกฎาคมนี้สำหรับโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์จะจัดงานล่วงหน้าวันที่ 5 กรกฎาคม 2557 อย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะ
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ากรุงเทพมหานครประสบกับปัญหาน้ำเน่าเสียมานานเท่าไหร่แล้ว
ไม่ทราบครับเกิดมาก็เห็นแล้วครับ
ผมยังไม่เคยเห็นมันใสเลยครับ
ร่วมกันคืนคลองใสให้กทม องค์การจัดการน้ำเสียกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ผมเลือกไม่ได้ที่ต้องมาเติมน้ำยาแอร์ตอนคุณกินข้าวแก้แอร์เสียงดังตอนคุณจะนอนผมเลือกไม่ได้เพราะผมไม่ได้เลือกแอร์ให้คุณตั้งแต่แรก แล้วช่างเลือกอะไรอ่ะ ล้างอย่างเดียวไม่จุกจิก
ช่างเลือก Eminent Air
ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต เวลาล้มแล้วต้องรีบลุก
Morning Story.
กลับเข้าสู่รายการ Morning Story พี่ชอบมากเลยอะขนมชั้นน่ะเป็นขนมไทยที่พี่ชอบที่สุดเลยค่ะ
Morning Story ค่ะ
ทำไมคะพี่เอมม่า
ก็เพราะว่าเป็นขนมของฉันไม่ใช่ขนมของน้องเมย์แล้วก็น้องเอ๋ยไงล่ะคะ โอ้พี่ล้อเล่นค่ะ ที่จริงแล้วเนี่ยขนมไทยนะ มีทั้งความอร่อยแล้วก็ความปราณีตค่ะคุณผู้ชมคะ
เรามาปิดท้ายด้วย108เรื่องเด็ด107เรื่องดีกันค่ะ
108 เรื่องเด็ด107 เรื่องดี
องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยมาร่วมงานคืนสุขทันทีเที่ยวฟรีสวนสัตว์ชมชิมแชะกันที่สวนสัตว์ดุสิตสวนสัตว์เปิดเขาเขียวสวนสัตว์เชียงใหม่สวนสัตว์นครราชสีมาสวนสัตว์สงขลาสวนสัตว์ขอนแก่นและสวนสัตว์อุบลราชธานีที่สวนสัตว์ใกล้บ้านคุณในวันที่ 11 กรกฎาคมนี้นะคะสำหรับโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ค่ะขอจัดงานล่วงหน้าวันที่ 5 กรกฎาคม 2557 ค่ะ
แม้วันนี้คุณผู้ชมคงจะเต็มอิ่มไปกับเรื่องราวดีๆ ของขนมที่หลากหลายรูปแบบ ทั้งขนมไทย ขนมอินเดียแล้วก็ขนมฝรั่งค่ะ
เพราะหนึ่งเรื่องราวสามารถเล่าอะไรได้หลายมุมมอง แต่วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ พบกับพวกเราได้วันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีๆแบบนี้
วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Magic Farm Fresh ปตท และเครื่องปรับอากาศ Eminent ค่ะ
เราทั้ง3คนลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกับรายการ Morning Story สวัสดีค่ะ
Morning Story สวัสดีค่ะ
ะ
พี่มานิ่งๆไว้ครับนิ่งๆไว้ฮะออกมาแล้วครับพี่ออกมาเป็นเม็ดๆเกล็ดๆเลยครับ
ไปขูดพี่อาม่าทำไม
เอ้าก็นี่ไม่ต้องไปนั่งทำนาเกลือแล้วครับออกมาจากตัวพี่อาม่าล้วนๆเลยครับเนี่ย
ไม่ใช่
คุณผู้ชมคะ ถ้าอยากทราบประโยชน์ของเกลือติดตามได้ใน Morning Story วันอังคารนี้แน่นอนค่ะ
ลองชิมดูไหมเนี่ยผมชิมก่อนนะโอ้โห
ไม่